พาณิชย์เชียงรายเตรียมจัดงานชิมช้อปสินค้าดีสินค้าเด่น สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือนายนรศักดิ์ สุขสมบูรณ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย นางณัฐพร มหาไพบูลย์ พาณิชย์จังหวัดเชียงราย นายภาคภูมิ ผลพิสิษฐ์ ประธานหอการค้าจังหวัดเชียงราย ร่วมกันแถลงข่าวเชียงราย Northern Border Trade Festival และเชียงราย Connecting Northern Border Trade สองพันยี่สิบห้า โดยแบ่งการจัดกิจกรรมระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรม Heritage เชียงราย โฮเทล แอนด์ คอนเวนชั่น และขอเชิญช้อป ชิม ชิล เลือกซื้อสินค้าดีสินค้าเด่นประจำทั้ง สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ งานแสดงและจำหน่ายสินค้าระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ลานธรรมลานศิลป์ถิ่นพญามังราย อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย การจัดงานดังกล่าวเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจรากฐานอย่างมั่นคง มุ่งเน้นส่งเสริมการค้าขายให้มีการพัฒนาอย่างมั่นคงและยั่งยืน และเพิ่มช่องทางการตลาดสินค้าการเกษตร สินค้าแปรรูป สินค้าเชิงอัตลักษณ์ท้องถิ่น ให้เกิดการเชื่อมโยงการตลาด และสร้างโอกาสทางการค้าในเขตเศรษฐกิจพิเศษที่สามารถเพิ่มมูลค่าทางการค้าชายแดนภาคเหนือให้มีศักยภาพ ก้าวไกรนิวส์รายงาน